ท่าเต้นท่าเต้นท่าเต้น
โอเค
เร็วท่าเต้นนะ dance นะ dance นะ
พร้อมยังเอายัง เอานะ1 2 3
ตำรวจพร้อมป่ะ
ไปแล้ว เอานะดูว่าตำรวจจะไปทางใครสิงโตขับใช่ไหม จอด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 ขวามือนี่นี่นี่ยืนนี่นี่นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไล่เบาไล่เบาเจอแล้ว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 
ทางไหน อย่าเพิ่งนะใจเย็นนะ เฮ้ยโดนเหมือนกัน ท่าเต้น1 2 4
เต้น124นะคะ Dance 124
จ้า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 
แป๊บนะแป๊บนะ
ท่าเต้น124
ชื่อท่าว่า Dance Shine ปะ
เอาเลขขี้คุณอำนาจ
Dance Shine
เนี่ยนะท่าประมาณนี้ ท่าเต้นท่าเต้นท่าเต้น
โอเค
เร็วท่าเต้นนะ dance นะ dance นะ
พร้อมยังเอายัง เอานะ1 2 3
ตำรวจพร้อมป่ะ
ไปแล้ว เอานะดูว่าตำรวจจะไปทางใครสิงโตขับใช่ไหม
เบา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 นิ่งนะนิ่งนะเนียนเลยนะ เนียนเลยนะเนียนเลยนะ
สีโบเด มาม่า
พี่ตั๊ดเตรียมกด X นะพี่ตั๊ดเตรียมกด X นะพี่ตั๊ดเตรียมกด X
ก็มาดิ ก็มาดิ
โอ้ยจอดใกล้ไปเปล่าจอดใกล้ไปเปล่า
พี่โตเสร็จยัง
X
พี่โต
นิดนึงนะอีกนิดนึงนะอีกนิดเดียวนะ ไม่ใช่อย่างนั้น กดเอกซะแบบ โอ้โห คุณพระ ตามพี่หนึ่ง แต่ช่วยดูหลังให้ฮะ โอ้โหวะ ห่างอยู่พี่ห่างอยู่ ตอนนี้มาสามละ ฮ่าฮ่า ขยับฝั่งเฉย สวยแต่ยังตาม มุมโปรดพี่นัวเนีย แล้วมุมที่ฉันเคยตุย เออ ตามหนึ่งค่ะ หลอกล่อหลอกล่อ ถ้าไต่ลงตรงนี้ได้นี่สวยเลยนะ คิโนรุ ฮาเนซุ ใช่กระจายความเสี่ยง โนว่าต้องทางตรงไหวปะวะเนี่ย ทางตรงไม่น่าไหว โอ้โห ทางโปรดน้อง แต่มันต้องเบา เออ พลิกคว่ำไปดิ โอ้พี่เนียจังหวะนี้แหละ เขาคว่ำเขายังไม่หงายเลย สวย สวยฮะ
เหินนี้เลย ฮึบ
อุ้ย พังรถพังรถพัง
ได้หลังโอเคเรามีคันเดียว
ไต่ข้างลงไม่ได้ ความเร็วตก
อืม
แล้วผมไล่ถูกคันด้วยอะครับ
โอ้โห
ซ่อมไหมซ่อมได้นะจะ
ซ่อมได้ใช่ไหมซ่อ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 ม take สอง take สอง
เฮ้ยมาไกลแล้วมาไกลแล้วบอกซ่อมยังไง
เฮ้ยซ่อมไม่ได้หรอ
ซ่อมได้แล้วขอล้อคืนได้ไหมล่ะ
อ่ะได้
ได้ครับ
โอเค
เรียกเลย
เดี๋ยวมาแล้วขอนอนดิกัน มากับเราหนึ่งครับ
สบายถ้าหนึ่งอ่ะ
มาแล้วหนึ่ง
รถจะพังว่ะถนน
เฮ้ย
โอ้ย ยังไงอ่ะ ยังไงครับพี่ตำรวจ
ไปต่อเลยครับ
ควันอ่ะแต่ควันขึ้นแล้วครับแล้วควันขึ้นเลยอ่ะ
ครับซ่อมก็ได้ครับ
โอเคครับ แต่อย่าไล่ผมเลยผมไม่มีของไม่คุ้มหรอก
หลุด <laughs> ยังคงฟอร์มเหมือนเดิมเลยว่าหวังเฮ้ย
ไหนครับ15 วินะ
ผ้าชามัว
15 วิ หมอ
ไปเด้อพี่
ใจเย็น
โทษไปเด้อ ได้
โอ้โห แม่นเกิน
ใช่ไหม ดูเด็ยิงคนเดียวหมดเลยสี่ล้ออะไรเนี่ย
โอ้โห โอ้โห เกินไปเกินไป โอ้โหคุมโคตรยากเลยปัง
พี่น้องเลยหรอพี่น้องเลยหรอ
ชนให้หน่อยดิ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ชนให้หน่อยดิ
เอ็นดูรถอ่ะ
ขนมปังวิ่งได้วิ่งเลยนะ
ต้องวิ่งอยู่แล้วแหละ
เออปังวิ่งเลยนะโอเคไหม โอ้โห ยากแหละยากแหละ แม่งคุมโคตรยากเลยรถ
ร้อนฝันร้อนฝัน
อยู่ ยอมครับยอมเดี๋ยวนี้
ไม่
เขาไม่แตกอ่ะ
เออกระจกไม่แตก
กระจกผมฟิล์มกันรอยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหสะบัดจริงสะบัดจริง โอ้โหคุมยากมากปังปังวิ่งเลยปังวิ่ง ปังปังวิ่งไป
เอาไปไป ไปเดี๋ยวตามรถเองเดี๋ยวตามรถเองตามผู้หญิงไป
เขาเอาไปแล้วเราไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ทำอะไร
แต่เวลาแล้วครับ
เองตัวบอกหน่อยทางไง
ไปพี่ใช้จิตวิญญาณของพี่ในการนำทาง สวยพี่ ไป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  สวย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  ไปเลยพี่ไปไป สวยพี่ สวยพี่ ทันทันทันสวยสวยหลอกหลอกล่อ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 
<laughs>
สวยพี่สวย ไปพี่จิตวิญญาณของพี่ จงโปรยไป ล้อเดียวพี่ล้อเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ สวยพี่
โอ้ โอ้ โอ้ตามผมทำไมเนี่ยไม่ได้ทำอะไร
สวยสวยสวยพี่สวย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 จัด สวยจัดสวยจัด สวยจัดพี่
ขับยากสัสสัส
เนี่ยพี่ล้อไปล้อไปแถวเนี้ยล้อไปล้อไปเออล้อไปล้อไปรถเราเล็กรถเราเล็กเขามายากเขามายาก เขามายากเขามายากเออเขามายาก สวยสวยสวยนี่แหละเออเออ
ไอ้เหี้ยรถจะพังวิ่งดีไหมวะ
พี่โดดน้ำโดดน้ำโดดน้ำมาละจอดรถไว้จอดรถไว้จอดรถ ไป
ลงรถลงรถลงรถ
ดิวะจิตวิญญาณ จิตวิญญาณ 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 โอ้ อุ้ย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 ตำรวจ ตำรวจดีโอ้ย โอ้ย รถแม่งพังอ่ะโอ้ย
AE ได้คนหนึ่งนะ
โอนยัง
เขาโอนราคา650มาแล้ว
โอเคเขาหมดแล้วนะเอ้า เอาแล้วโอนไปตั้ง650เหรอ มันแค่550เองไอ้บื้อเอ้ย แถมให้เขาอีก โอ้ย
เย้ โคตรสวยหาย หาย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  หายเรียบร้อยครับ
โอ้ย
คันข้างหลังเคลียร์ให้แล้วครับ หายละหายละ
ตอนนั้นติดลมบาดแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย บอกพระจักรไปประกันตัวแกดิ
ไม่บัตรประกันไม่มี
ให้ตีบัตรอันเจลหน่อย
อันเจลต้องเบิกที่
30 นาทีที่ป้าจ่างป้าจ่างเออโทรหาป้าจ่างดิ
พี่ขนม
สมรู้เรียบร้อยสมรู้
ตอนพี่เอน่าก็ไม่รอดป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นคอนเทนต์ที่ไม่คุ้มส้นตีนอะไรเลย